นะ บอกแล้วเนี่ยครับเห็นไหมครับที่ผมพูดเลยว่าถ้าเราขี่ข้างวัววัวมันจะตกใจครับ เห็นไหมครับไอ้นั่นวัวกระเด็นออกมาเลยผมบอกเลยว่าถ้าเราขี่ข้างวัวอันตรายนะครับ โอ้อันตรายมากครับเมื่อกี้ ตอนที่วัวมัน คือวัวมันตกใจจากจักรยานเยอะ ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดเราผ่านวัวนี่ต้องอยู่ไกลครับ เพราะวัวมันจะตกใจ เมื่อกี้มันสะบัดก็คือมันสะบัดน่าจะเป็น อะไรที่สวมอยู่ที่เขาหรือเปล่าเพราะว่าผมพูดผิดต้องขออภัยนะครับกระเด็นออกมาที่ถนนนะก็คือในนั่นถ้าจักรยานตามอีกก็หลบไม่ทันครับว่าเหมือนขวดน้ำกลิ้งบนถนนนะครับ คือไม่ปลอดภัย ตอนนี้น้องเต้หนีไปแล้วตอนนี้กลุ่มเริ่มแตกนะครับกลุ่มเริ่มแตกนะครับ ด้านหน้าหนีไป2 3 4 5 6 7ตอนนี้หนีไป7นะหนีไป7นะตอนนี้ หนีไป7นะครับหนีไป7น้ำแข็งอยู่ลำสุดท้ายครับตอนนี้ <laughs> มันหมดมันหมด <laughs> มันหมดมันหมดเดี๋ยวเราค่อยตามไปกลุ่มหน้าไม่เป็นไร คือเพิ่งปั่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ มันก็จะเหนื่อยแบบนี้ครับ ไปพี่ไปหน้าเลยนะ เราไปหน้านะครับ ปกติมันอึดนะครับน้ำแข็งเนี่ยมันอึดนะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่งซ้อมได้แค่อาทิตย์เดียวเอง พอซ้อมอาทิตย์เดียวมันแข่งเจอแบบ กระตุกกระตุกอย่างเดียวกระตุกกันอย่างเดียวดูครับเนี่ย200 เมตรแล้วอ่ะ หายไปแล้วครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราถึงเนี่ยเราเลี้ยวขวานะครับเราเลี้ยวขวา มันตามหลังมาแล้ว <laughs> ไอ้น้ำแข็งตามหลังมาแล้ว ก็มันไล่ไวนะน้ำแข็งมันไล่ไวนะมันตามมาใกล้ทันแล้วนะ <laughs> นี่ขนาดผมขี่หนีมาแล้วเนี่ย เอาละครับเดี๋ยวเราติด รถเก๋งนะครับ เราต้องอยู่หน้ารถเก๋งนะครับ เดี๋ยวว่าติดรถเก๋งครับ ผมติดรถเก๋งผมติดรถเก๋ง สายซิ่งสายซิ่ง <laughs> สายซิ่งครับรถทุกมังคุดครับสายซิ่ง เราเลี้ยวขวาครับ น้องคอยบอกหลังด้วยบอกหลังอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเลย เลยไหมอ่ะ ไม่เมื่อกี้พี่บอกมันมีหลังตามมาคันหนึ่งเดี๋ยวมันเลย น่าจะเลยไปแล้วเนี่ยน่าจะเลย น่าจะเลยนะครับ เอ๊ะน้ำแข็งมันเลยป่ะเนี่ย น่าจะเลยครับ เลยครับ ผมคิดมันยังไล่อยู่เลย เรียบร้อย ไม่เห็นครับไม่เห็น น้อง มันมีจักรยานอยู่คันนึงอะที่มันตามหลังน้องอยู่น้องวนกลับไปดูเลยน่าจะเลยไปแล้ว น่าจะเลยใช่เนี่ยยังไม่มาเลย น้องลองดูดิ น่าจะเลยครับ เนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ยปกติมันอยู่หลังผมประมาณ200 เมตรอะ หาย <laughs> มันเลี้ยวผิดแน่เลย <laughs> ถ้าเกิดมันคือถ้าเกิดเราไม่มีคนอยู่ที่แยกอะ เลยครับผมบอกเลยแยกเมื่อกี้นะยังไงก็เลี้ยวเลย คนที่หลุดคือเลยอะ เนี่ยถ้าอยู่ในกลุ่มเนี่ยไม่เป็นไรครับยังไงเราเลี้ยวเรารู้ไง แต่เมื่อกี้คือมาคันเดียวโดดๆเลยอะ แล้วเราก้มหน้าเลี้ยวปั่นอย่างเดียวครับเลยถ้าไม่มีคนบอกตามแยกเลยครับ ตอนนี้มีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มหน้านู่นกลุ่มหนึ่ง นู่นกลุ่มหน้าครับเดี๋ยวเราอยู่กลุ่มหลังก่อนค่อยไปไล่กลุ่มหน้าไม่เป็นไรครับ กลุ่มหน้าไป4ครับ กลุ่มหน้าไป4ลำมีน้องเต้อยู่ในกลุ่มหน้านะครับ ทีมเต่าไรเดอร์นะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ โอ้ ไกลครับไกล ห่างจากกลุ่มนี้เดี๋ยวอีกพักหนึ่งผมจะไล่กลุ่มหน้าแล้วนะครับ โอ้โห วัวถ่ายบนถนนพอดีเรียบร้อย เนี่ยครับเดี๋ยวออกนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไล่กลุ่มหน้านะครับไม่เป็นไรนี่กลุ่มหน้าอยู่หน้าเราเนี่ยอยู่ห่างจากกลุ่มเนี้ยประมาณ100 เมตร100 เมตรครับ100 เมตร หนีไปทั้งหมด5 ลำครับ5 ลำเฮ้ย4 ลำ4 ลำ หนีไป4 ลำครับกลุ่มหน้านะครับ มีน้องเต้นะครับ แล้วก็มีเคจีนะครับน้องตินนะครับ แล้วก็อีก2 คนใครไม่ทราบนะ เนี่ยเวลาวัวเดินเงี้ยต้องระวังนะครับเนี่ยต้องระวัง บอกเลยต้องระวัง อันตรายครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถไปดูในช่อง YouTube ได้นะครับหลังจากจบแล้วนะครับ มันมีบันทึกการถ่ายทอดสดนะครับในช่อง YouTube นะครับ สามารถดู ย้อนหลังได้นะครับ แอปแดงแอปส้มแอปฟ้าดูได้หมดนะครับทุกแอปนะครับ <laughs> ผมมีหมดนะครับ นี่กลุ่มที่2นะกลุ่มที่2เดี๋ยวผมจะไปตามกลุ่มแรกนะครับเดี๋ยวออกถนนเส้นนอกตามกลุ่มแรกแล้วนะครับไม่ตามกลุ่ม2แล้วนะครับ เพราะตอนเนี้ย ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดน้ำแข็งหลงแน่นอน <laughs> มันเลี้ยวเลย <laughs> มันไม่เลี้ยวครับผมก็ลืมเบรกรอเมื่อกี้นี้ ผมไม่คิดว่าเลี้ยวเลยไงอ๋อแต่มันมีป้ายชี้อยู่นี่น่าจะเป็นป้ายนี้นะ แต่น่าจะมีนะแต่เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นไม่รู้เลยหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อนแต่ให้ตอนเนี้ยให้น้องนักศึกษาไปตามอยู่ไปตามหมายถึงไปบอกเขาว่าเลี้ยวผิด เรียบร้อยเลย ออกเส้นนอกนะครับ เราออกเส้นนอกแล้วครับเส้นนอกคีรีวงศ์เราทะลุออกมาแล้วนะครับออกเส้นนอกครับ ออกเส้นนอกแล้วนะครับตอนนี้เราผ่านหน้า ที่ว่าการอำเภอนะครับ ตอนนี้ผ่านธนาคารออมสินนะครับสาขาคีรีวงศ์นะครับ ก็โปรโมทให้ไปเลยนะครับ ยาวเลยนะครับยาวเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ความเร็วที่43ครับ43ไม่จะหลุด ขามันหัก ไม่ผมทำขาหัก ไม่จักรยานแล้ว ความเร็วที่40นะครับ กลุ่มหน้านี่ทิ้งห่างประมาณ200 เมตรครับ ไกลครับไกล200 เมตรตอนเนี้ย แต่ผมตามกลุ่มนี้ก่อนนะ แต่กลุ่มหน้าไล่อยู่เดี๋ยวผมจะหนีไปกลุ่มหน้านะ เอาผมขอไปกลุ่มหน้านะไปตามกลุ่มหน้า ผมไปตามกลุ่มหน้านะครับ โอ้ไกลลิบเลย ไกลครับไกล ประมาณ800 เมตรครับ เนี่ยกลุ่มหน้าอยู่เนี่ย ความเร็วมอเตอร์ไซค์อยู่90ครับตอนเนี้ย โอเคทันแล้วครับ กลุ่มหน้าหนีมาทั้งหมด1 2 3 4 5 ลำนะครับกลุ่มหน้าหนีมา5 ลำนะครับ มีน้องตินนะครับ KSG นะครับทีมเต่าไรเดอร์นะครับ ทีม A ไบนะครับ อีกคนหนึ่งน้องก้มหน้าอยู่ไม่รู้ว่าทีมไหนนะครับ ต้องขอไปครับ